สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากเจ๊แมวนะครับ ตลาดนัดหนองหัวช้าง ให้มาเปิดรายการให้นะครับ รีวิวเกี่ยวกับอาหารทะเลแช่แข็ง เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของคนจังหวัดนครปฐมและคนจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่นี่เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่มนะครับ ที่นี่ตลาดนัดหนองหัวช้างนะครับ ตลาดนัดมีอยู่สามวันนะครับท่านผู้ชมนะ มีวันพุธ <coughs> ก็คือวันนี้นี่แหละ ตลาดนัดใหญ่ และวันศุกร์และวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็จะเป็นนัดเล็กสุดนะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าคุณจะมาที่ตลาดนัดที่นี่อ่ะเริ่มจากโลตัสกำแพงแสนนะครับ โลตัสกำแพงแสนก็คือเป็นของจังหวัดนครปฐมนะ เป็นอำเภอกำแพงแสน จับจากโลตัสกำแพงแสนมาถึงที่นี่ประมาณสี่กิโลนะครับท่านผู้ชมนะ ให้พิมพ์คำว่าตลาดนัดขึ้นก่อนครับ ตลาดนัดหนองหัวช้าง แล้วมันจะมาเจอที่นี่นะครับ ที่นี่ดีอย่างหนึ่งครับ หน้าฝนไม่เปียกฝนนะครับ ก็คือมันจะมีโดมมีหลังคานะครับ หน้าร้อนก็ไม่ร้อนนะครับท่านผู้ชมนะ เราจะพาไปดูว่าสินค้ามีอะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างที่ผมบอกครับ เปิดมาตั้งแต่เมื่อวานที่ยี่สิบห้านะครับ วันแรกนะครับ ที่นี่ตลาดนัดหัวช้างนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ที่นี่ตลาดนัดหนองหัวช้าง วันนี้เป็นวันตลาดนัดใหญ่นะครับ วันพุธคนจะเยอะมากนะครับท่านผู้ชมนะ ตลาดนัดนี้มีหลังคาอยู่ในโดมนะครับ ใกล้กับ ซี เจ ด้วยนะครับ เที่ยวที่นี่ได้เที่ยว ซี เจ ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าสินค้าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ มาตามผมไปดูกัน ที่นี่เป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับ ชั่งเป็นโลไม่มีการโกงนะชั่งแน่นอนครับ ราคาก็ดูกันได้เลยนะครับ ก็สลับจังหวัดใกล้เคียงที่ขี่ผ่านมานะครับ ที่นี่ปิดสองทุ่มนะครับ เริ่มแปดโมงเช้าปิดสองทุ่ม ถ้าคุณผ่านมาเส้นมาลัยแมนนะครับ สามสองหนึ่ง ให้จับ จี พี เอส มาจากโลตัสนะครับ จากโลตัสถึงที่นี่ประมาณสี่กิโลนะครับท่านผู้ชมนะ มาหาเลือกซื้อกันได้ เมนูหลักๆนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูเองเลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนราคานะครับ ชั่งเป็นโลนะครับ หมูกระทะชั่งกิโล กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ชัดเจนมากๆครับ เทียบกับที่อื่นแล้วที่นี่ถูกกว่าหลายที่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ถูกกว่าหลายที่เลย แล้วเราไปดูโซนที่สองกันบ้างว่ามีอะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชม อันนี้หมึกบ้างหมึกวง เอ นะครับ แล้วก็หมึกวงปีก หนวดหั่นไข่หมึก ไข่หมึกนี่ผมชอบมากเลยนะครับ กิโลละร้อย แมงกระพรุนตัวนี้ผมกินไม่เป็นนะครับท่านผู้ชมนะ บางคนก็ชอบมากนะครับ แมงกะพรุน อันนี้เป็นอาหารแช่แข็งนะครับท่านผู้ชมนะ สามารถไปละลายน้ำแข็งและทำเป็นอาหารได้เลย รสชาติจะไม่แตกต่างจากอาหารสดนะครับ เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะ ใกล้เคียงกันมาก อ่า โซนที่สองมาดูที่โซนนี้กันเลยนะครับ โซนนี้จะเป็นหนอนไหมคอหมึกนะครับ คอหมึกก็กิโลละเจ็ดสิบบาทนะครับท่านผู้ชมนะ ปลาซาบะหลายๆคนชอบปลาซาบะนะครับ ปลาทูสดก็มีนะครับท่านผู้ชมนะ ที่นี่อาหารทะเลถ้าใครจะติดต่อล็อกขายสินค้านะครับ เบอร์โทรด้านหน้าเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปให้นะครับ มีตลาดนัดวันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์สามวันนะครับ วันพุธคือนัดใหญ่ของเขานะครับ วันศุกร์ก็จะเป็นนัดกลางๆ และวันอาทิตย์จะเป็นนัดเล็กสุดของเขานะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้บอกล่วงหน้าไว้ก่อน แต่ถ้าใครจะมาขายอาหารทะเลนี้ผมของงดไว้ก่อนนะครับ เพราะเพราะว่าที่นี่มีอยู่แล้วสองเจ้าแล้วก็รวมกับเจ้าของนัดอีกสามนะครับ ของงดอาหารทะเลนะครับ ใครที่จะลงอาหารทะเลก็งดไว้ก่อนนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็โทรสอบถามล็อกตามปกติเลยครับว่าขายอะไรนะครับ เราดูโซนที่สี่กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง โซนนี้เป็นโซนเนื้อนะครับ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนักเก็ตไก่ป๊อปนะครับ ตัวนี้ปูอลาสก้าแดงหมูสไลด์นะครับ กิโลก็ตามนี้เลยนะครับ อ่านเอาเองเลยนะครับท่านผู้ชมนะสามชั้นสไลด์นะครับ สันคอสไลด์ หมูหมักงา น้ำผึ้งพริกไทยนะครับท่านผู้ชมนะ กิโลละเก้าสิบบาท หมูหมดกิโลละเจ็ดสิบห้าบาท ถูกมากๆครับท่านผู้ชมนะ สดด้วยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม หมูบดถ้าเป็นหมูบดข้างนอกราคาจะสูงกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นหมูบดแช่แข็งโลละเจ็ดสิบห้าบาท ถือว่าถูกมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ เอาไปทำอาหารได้เลย และโซนสุดท้ายนะครับ อ่า ก็ที่นี่ก็ดูรอบๆนะครับ นี่ด้านบนก็จะเป็นไฟนะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชมนะ เดินตลาดนี้ไม่ร้อนนะครับฝนตกก็ไม่เปียกนะท่านผู้ชมนะ นี่เจ้าของร้านนะครับ ชื่อว่าเจแมวนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับ ว่าเบอร์โทรอะไรติดต่อได้นะครับท่านผู้ชมนะ จะขายของจะมาเที่ยวตลาดก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ มาได้หมดเลย ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับอาหารทะเลซีฟู้ดนะครับ เปิดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าวันนี้วันที่สองนะครับท่านผู้ชมนะ มาอุดหนุนกันได้นะครับท่านผู้ชม ผ่านมาจังหวัดใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียง หรือว่าละแวกใกล้เคียงมาได้นะครับท่านผู้ชมนะ เชิญชวนนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ